เปิดจักรวาลเทพเจ้าอียิปต์ ตำนานเทพรา รา ผู้ให้แสงแรกของโลก ก่อนที่เราจะมีคำว่าเช้า ก่อนที่เราจะรู้จักคำว่าวันพรุ่งนี้ และก่อนที่คำว่าชีวิตจะมีความหมายใดๆ จักรวาลทั้งใบเคยเป็นเพียงความเงียบงันอันไร้ขอบเขต ถ้าคุณลองหลับตาลงและจินตนาการตาม คุณจะไม่เห็นฟ้า ไม่เห็นแผ่นดิน ไม่เห็นแม้แต่ความมืด เพราะในตอนนั้นแม้แต่ความมืดเองก็ยังไม่มีชื่อเรียก ชาวอียิปต์โบราณเรียกความว่างเปล่านั้นว่า นูน มหานทีแห่งความโกลาหล ผืนน้ำไร้รูปทรง ไร้กาลเวลา ไร้ความหมาย และไร้แม้กระทั่งผู้เฝ้ามอง ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดจบ จนกระทั่งบางสิ่งตื่นขึ้น การถือกำเนิดของแสงแรก ตำนานเล่าว่าในใจกลางของนูนได้ปรากฏเนินดินก้อนแรกที่โผล่พ้นผิวน้ำ บางตำนานเล่าว่ามีดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ดอกหนึ่ง ค่อยๆแย้มกลีบออกท่ามกลางความว่างเปล่า และเมื่อดอกบัวนั้นเบ่งบาน แสงแรกก็สาดออกมาสู่จักรวาล เขาคือรา เทพเจ้าพระองค์แรก และในขณะเดียวกัน เขาก็คือดวงอาทิตย์ดวงแรก เมื่อราเบิกพระเนตร แสงสว่างก็ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วความว่างเปล่า และจักรวาลก็เริ่มมีทิศทาง แสงนั้นไม่ได้เพียงส่องให้เห็น แต่มันปลุกทุกสิ่งให้ตื่นจากการหลับไหลนิรันดร์ รา ผู้สร้างโลกด้วยตัวเอง ราไม่ได้ถือคทา ไม่ได้ใช้ค้อน และไม่ได้ร่ายเวทมนต์ เขาสร้างโลกด้วยตัวตนของเขาเอง ตำนานเล่าว่า ราให้กำเนิดเทพองค์แรกๆออกมาจากลมหายใจและน้ำลายของตนเอง เทพชู อากาศ เทพนุช ความชื้น และจากพลังของทั้งสองจึงถือกำเนิดเทพรุ่นถัดมา เกบ ผืนดิน นุช ท้องฟ้า ในตอนแรก ฟ้าและดินยังโอบกอดกันแน่น โลกยังอึดอัด ยังไม่มีพื้นที่ให้ชีวิตได้เติบโต ราและชูจึงแยกทั้งสองออกจากกัน นุชถูกยกขึ้นไปเป็นฟากฟ้า เกบยังคงนอนอยู่เบื้องล่าง และนั่นคือวันที่ฟ้าและดินแยกจากกันเป็นครั้งแรก พื้นที่ว่างระหว่างฟ้ากับดินกลายเป็นที่อยู่ของสายลม เมฆ และชีวิต การถือกำเนิดของมนุษย์ ตำนานเล่าว่า วันหนึ่ง ราได้ทอดพระเนตรลงมายังโลกที่เพิ่งถือกำเนิด และน้ำตาของเขาก็หยดลงสู่ผืนดิน จากหยดน้ำนั้นเอง มนุษย์ได้ถือกำเนิดขึ้น ชาวอียิปต์จึงเชื่อว่า มนุษย์คือบุตรแห่งน้ำตาของดวงอาทิตย์ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกปั้นขึ้นอย่างไร้ค่า แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความรู้สึกของเทพเจ้า แต่การสร้างโลกเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของหน้าที่ เพราะถ้าปล่อยไว้โดยไม่มีกฎ ทุกสิ่งก็จะไหลกลับไปสู่ความโกลาหลเหมือนเดิม ราจึงสร้างสิ่งที่เรียกว่า มาอาต มันไม่ใช่แค่กฎหมาย ไม่ใช่แค่ศีลธรรม และไม่ใช่แค่ความยุติธรรม แต่มันคือสมดุลของจักรวาล การที่ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกตรงเวลา การที่แม่น้ำไนล์เอ่อล้นและลดระดับอย่างเป็นฤดูกาล การที่มนุษย์เกิด แก่ เจ็บ และตาย ทั้งหมดนี้คือมาอาตในรูปแบบที่มองเห็นได้ หน้าที่ของเทพและของฟาโรห์ไม่ใช่แค่การปกครอง แต่คือการรักษาไม่ให้มาอาตพังทลาย ทุกเช้า ราจะล่องเรือสุริยะของเขาเดินทางข้ามท้องฟ้า จากตะวันออกไปตะวันตก ผู้คนเห็นเขาเป็นดวงอาทิตย์ เห็นเขาเป็นแสง เห็นเขาเป็นความอบอุ่น แต่ในยามค่ำคืน เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า นั่นไม่ได้หมายความว่าราหายไป มันหมายความว่าเขากำลังออกเดินทางอีกเส้นทางหนึ่ง ในโลกใต้พิภพ ราต้องล่องเรือผ่านความมืด ผ่านดินแดนของวิญญาณ ผ่านความเงียบงัน และอันตราย และทุกคืนเขาต้องเผชิญหน้ากับอสูรงูยักษ์อาเพบ ตัวแทนของความโกลาหล ความว่างเปล่า และการล่มสลาย อาเพบไม่ได้ต้องการแค่ฆ่ารา แต่มันต้องการกลืนกินแสงสว่างทั้งหมดของจักรวาล ทุกคืนคือสงคราม ทุกคืนคือการเสี่ยง และทุกเช้าคือชัยชนะอีกครั้ง นั่นคือเหตุผลที่ชาวอียิปต์เชื่อว่า การที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทุกวันไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือผลลัพธ์ของสงครามที่ไม่มีใครมองเห็น ราในร่างมนุษย์และฟาโรห์ ชาวอียิปต์ไม่ได้มองว่าราอยู่ไกลตัว พวกเขาเชื่อว่า ฟาโรห์คือเงาของราบนโลกมนุษย์ เป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ เป็นตัวแทนของมาอาต เป็นผู้ค้ำจุนสมดุลของโลก ตราบใดที่ฟาโรห์ยังรักษามาอาต โลกก็ยังไม่ล่มสลาย ความชราและการจากไปของผู้สร้าง แต่แม้จะเป็นผู้สร้างจักรวาล ราเองก็ไม่อาจหนีกาลเวลาได้ เมื่อกาลเวลาผ่านไป เขาเริ่มอ่อนแรง เริ่มห่างไกลจากโลก มนุษย์บางส่วนเริ่มไม่เกรงกลัว เริ่มคิดต่อต้านเทพเจ้า ราเคยต้องส่งเซกเมต เทพีสิงโตแห่งการทำลายล้างลงมาลงโทษมนุษย์ และในที่สุด ราก็เลือกจะถอนตัวจากโลก ขึ้นไปสถิตอยู่บนฟากฟ้า มอบโลกให้เทพรุ่นหลังดูแล แต่ถึงอย่างนั้น ชาวอียิปต์ก็ยังเชื่อว่า ทุกครั้งที่ดวงอาทิตย์ขึ้น นั่นคือราที่ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่ ตำนานของรา เทพเจ้าผู้ให้แสงแรกของโลกจบลงตรงนี้ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ลองนึกถึงดวงอาทิตย์ที่คุณได้เห็นในวันนี้ มันอาจไม่ใช่แค่แสงบนท้องฟ้า แต่มันคือสัญญาเก่าแก่ว่าวันพรุ่งนี้จะยังมาถึง ถ้าคุณเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่เป็นไรเลย แม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ยังต้องพักในทุกค่ำคืน ก่อนจะกลับมาส่องแสงใหม่อีกครั้ง หลับตาลง ปล่อยให้เรือสุริยะของรา พาความกังวลของคุณล่องหายไปในรัตติกาล ราตรีสวัสดิ์จาก World of Myth ตำนานก่อนนอน